ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบ เนาะรอบแรกก็ดูทางไปเบาๆเรื่อยเล่นไปนิดๆพอครับ อังกฤษ อังกฤษ อังกฤษแป๊บหนึ่งดูตารางแป๊บนึงนะครับ อังกฤษมันเปิดบวก แต่ตอนนี้มันบวกมาเยอะอาจจะไปลบก็ได้ โอ้ไปลบนิดๆหน่อยๆบวกๆนิดหน่อยว่าปวดประสาท โอเคครับ อังกฤษวันนี้เด่น ห้า เจ็ด ครับ ไม่ใช่พิกัดนะครับ อันนี้ไม่ใช่พิกัดเนาะ เน้นไปที่ ห้า ครับ ถ้าใครชอบ เจ็ด ก็ลอง เจ็ด เนาะ โอเคครับ ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ครับ ร้อยใส่เจ็ดครับ เนาะ ถ้าชอบ ห้า ชอบ เจ็ด ก็ลองพิจารณาดูครับ ส่วนตัวผมชอบ ห้า เจ็ด ทั้งคู่เลย <laughs> เจ็ด ห้า แปด ต้องใส่จะแตกนะครับ โอเคครับ ยังไงลองพิจารณาดู อังกฤษออกผล สี่ทุ่มสามสิบหกนาทีโดยประมาณเนาะ แล้วมาลุ้นกันครับ รอบแรกไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับ กรุณากดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ กรณีมีโฆษณาแต่ละคลิปเนาะ รบกวนอย่ากดข้ามเนาะ หุ้นปวดประสาทครับ อังกฤษลบลบบวกบวกลบลบบวกบวกอยู่นี่ ตอนที่ดูอยู่นี่ก็เดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงอยู่นี่ <laughs> เออ จริงๆครับ ยุ่งเนาะ ชอบตามไม่ชอบผ่านครับ ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษ เดี๋ยวมาเจอกันเยอรมันในคลิปต่อไปครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ